เลือก character นี่สินะ ชื่อว่าอะไรอะเวลลัช skill ก็จะทำ damage 3ใช้ mana อยู่ 2 ก็เลือกได้ตัวเดียวอะโอ้โห เรา 13 แต้มมันแค่ รวมกัน 4 แต้มเอง อ๋อ ถ้าเราใช้ก็เอานี้ไปก่อนแล้วกัน ทำลายเรียบร้อย เอาแล้วพอฆ่าได้แล้วก็ได้ mana มาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ทำลายต่อ แล้วนี่คืออะไรอะ มี chest ที่เป็นได้เงินเหรอได้ coin มาแล้วก็เป็น food น่าจะเป็นการ heal อะเราไม่ได้เสียเลือดอะเราก็ไปเอาเงินแต่วะ ได้2นะโถ นึกว่าจะได้เยอะ อ๋อ แล้วก็เป็นช่วงซื้อของเหรอ อ๋อ บวก damage 1แต้มครับ แล้วก็อันนี้จะทำ damage 2แต้มให้กับ enemy แบบสุ่ม เอาสุ่มแล้วกัน เผื่อแบบมันมี enemy ที่แบบเลือดน้อยๆ โอ้ มี Jasper skill ก็คือขโมย mana ใช้ mana 1ด้วยนะ มันขโมยได้หมดเลยไหมส่วนนี้เป็นคลักเหรอทำ1 damage แล้วก็1 stun เอาเป็น <laughs> ขโมยดีกว่า เฮ้ย แต่มีตัว stun ว่ะ ส่วนนี้เป็น poison เหรอ อ๋อ ตัวนี้มันเป็น คล้ายๆกับแท้งครับ มันจะล่อให้เราไปโจมตีมันก่อน งั้นไปตีมันก่อนก็ได้ นี่ไง สุ่มไป เอ้าไม่ตายเหรอ งั้นเหลือตัวนี้อ่ะ ขโมยมาแล้วก็ เอาต่อ ตายคู่เชดโดโคตรโกง combo นี้มันสุดยอดว่ะ เลือด1ก็สุ่มไปดิ ตาย เรียบร้อย โคตร easy ไม่เสียเลือดครับ เลือกเงินต่อ5กับ2เหรอ เอา5ดีวะ อ๋อ เอาได้ทั้งคู่ เฮ้ย การม่วงใช้17หรอ การโจมตีเผาไหม้5หน่วย มีโอกาส 50% อ๋อ นี่ก็คือไม่สนใจพวกที่มันล่อตีนะครับแค่ที่เราเจอไปก่อนหน้าเนี่ย การม่วงออกก็เอาการม่วงดีวะ เออ เฮ้ย แล้วมีเงินเหลือ เอาด้วยแล้วกัน อ๋อ ใส่ไม่ได้ละ ตัวใหม่มา มีสายพิษครับ แล้วนี่เป็นสายไฟเหรอ เดี๋ยวนะ แล้ว ทำไมมานานเป็นรูปน้ำวะ งั้นเอา ไฟแล้วกันครับ งั้นตีตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ สุ่ม damage เพิ่มไป แล้วไม่ตายด้วย งั้นเอาไอ้นี่ไปขโมย mana ก่อน นี่ได้มาแล้ว จากนั้นก็เอาตัวนี้ไปโจมตีครับ จบ turn มันก็จะตาย เอ้า จะจบ turn ตายนี่คือมันก็น่าจะตายแล้วป่ะ <laughs> ตายครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเล่นเลย ต้องจบแล้วล่ะ ขโมยไม่คุ้มมาดิ นี่ อันนี้คุ้มกว่า อุ๊ย ขโมย <laughs> คุ้มจริงอันนี้ ไปวางพิษด้วยแล้วก็ ตี จะตายแล้ว วิแต่ก็ ใช้ได้นะเนี่ย สวย จบครับ เอาอาหารดีกว่าเนาะเพราะว่า แม่งเลือดเสียไปเยอะเหมือนกัน มีฮีโร่ใหม่มาอีก เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ตีได้อย่างเดียว อ่ะแล้วก็วางอันนี้ไว้ด้วย เรียบร้อย จบ turn อุ้ยเรา-3แล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ-3มันคือตายแล้วเหรอใช้ไม่ได้แล้ว ติดพิษไป ลงพิษต่อครับ ขโมยไม้หมด <laughs> มันโดน damage ไฟ4นะครับตายแน่นอน ผมจบ turn ก่อน ไม่มีตัวตีเลยอ่ะจริงๆตายไปแล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ตีไม่ได้ทำไงอ่ะ โอ้โหแม่งตายแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย ตายแล้ว เออ สมไฟ แล้วก็สมไฟต่อ โอเค โอเคจบ turn ตายมีแค่14 บาทเองอะทำ damage ให้กับศัตรูข้างๆทำ damage 5เลยวะเมื่อใส่ค่า stun ก็ ทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วยไปก็ได้ โหแล้วเรา damage 9แล้วตัวนี้ วางไข่ครับวางไข่ วางไข่ โอ้โหมีแต่ไอ้นี่ว่ะแม่งเลย เอา stun 3แล้วกันมันจะได้ตีเราไม่ค่อยได้ โอ้ขโมยนี่ไม่คุ้มเลย เฮ้ยแต่เอาไปตีตัวนี้ก่อนได้ โอเค เอา food แล้วกัน แล้วคือการ์ดมันไม่ได้ตัวไหนหยิบได้ก็ได้ด้วยนะ เอานี้ไปหน่อยดีกว่า แบบทำ damage ด้วย mana ก็โอ้ยมีแต่ไอเชี่ยนี่มันแทบไม่ได้ใช้เลยเนี่ยแม่งเอ้ยเฮ้ยแต่ตัวนี้เรา damage 2สวย สวยโอ้โคตรดีเรายังไม่ต้องไปเล็งไอ้ตัวที่มัน stun อยู่ครับเอา stun ไปก่อนแล้วกัน จบ turn ตีฟรีครับ ต้องตันไปก่อนครับตันให้ตัวพิษดีก่อนเนาะ โอเคจบ turn เอาไปตีฟรีครับตัวนี้ อันนี้ทำให้ stun แล้วก็อ๋อเป็นการ heal ครับเอาวะ stun แล้วก็ heal เพื่อนข้างๆเราครับถ้าศัตรูเหลือ1จะตายเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนนะเนี่ยเอา stun และ heal ดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์สุดละตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวไม่มี heal ให้กูเหรอไป battle ต่อเลยเหรอกูจะรอดยังไงวะเนี่ย stun heal ครับผม stun heal เราเปลี่ยนการ์ดได้ตลอดเหรอ โอ้เปลี่ยนไม่ได้ตลอด แม่งเอ้ยโอ้โห14นี่แน่ๆต้อง stun ตัวนี้ก่อนเลยครับ ปวดหัวเว้ยเล่นเกมนี้ stun ไฟแล้วกันแล้วก็ ทำลายตัวนี้ทิ้งไป จบ turn ก่อน ไอ้นี่13เลยอะเวอร์จัดเลยอะเลือดมันอะ โหต้องเล่นตัวนี้ให้ตายก่อนเหรอเวรกรรม มันตีผมทีขี้แตกเลยนะเนี่ย สวย อ่ะแล้วก็เอานี้ไปก่อนครับ ไม่มีทางเลือก โอ้มันตีไอตัวนี้ตัวเดียวเลย <laughs> ก็ดีก็ดีเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยเกือบมองผิดมันโอ้โหมันตีไม่ได้นี่ว่ะ อุ้ย เกือบอีกแล้ว เกือบไม่เห็นสิ่งสำคัญ สวยงาม รอดต่อไปตายเนี่ยจริงๆ รอดต่อไปตายเนี่ย นั่นไงตัวตันกูตายแล้วชิบหายตัวไหนตีเราก็ตายหมดเลยตอนเนี้ยไอ้เชี่ย โอ้ถ้าเกิดผมมีตัวนี้อยู่ที่ผมสตันได้อีก2ตัวเนี่ย โอ้โหไม่รอดเหรอวะ ไป น่าจะอยู่ได้แค่นี้แหละเราอะ ไม่มีตัวเล่นแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย นั่นแหละฮะ ก็ ไม่เหมาะกับกูจริงๆเกมประเภทนี้แม่งใช้หัวคิดซะแบบปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย ใครอยากลองก็มาลองเล่นกันแล้วกัน ผมเห็นต่างชาติมาเล่นกันได้แต้มเป็นพันกันนะ แต่แค่เล่นมาแค่นี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ โคตร ปวดหัวเลยยิ่งกว่าทำข้อสอบอีก